And a heart that's real and a
ก็กราบสวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Zgirls อีกแล้วนะครับนะกับ EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคนที่ถามมาว่าขวดน้ำหายังไงนะครับขวดน้ำหายังไงนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าสนนะป่าสนคือป่าไหนนะก็ป่านี้นะครับเราจะวิ่งออกให้ดูนะ ป่าสนคือป่าอะไรนะครับนะป่าสนนะที่จริงมันมีขวดน้ำมันมีทุกหนแห่งนะครับนะฟาร์มก็มี ป่าก็มีป่าไม้อะไรพวกนี้มีหมดนะครับนะ พวกนี้มีหมดนะครับนะ พวกนี้นะมีหมดนะ แต่เราก็จะมาตัดต้นไม้ด้วยนะครับนะต้นไม้ไม่พอนะ สำหรับกระเป๋ากับของก็แจกเหมือนเดิมนะครับนะก็มีคนขอมาเยอะอยู่นะครับนะก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับนะ ใครที่อยากจะได้ก็ขอมาได้นะครับผมส่วน ล้อรถหรือหัวเทียนก็ต้องเอาถังน้ำมันมาแลกนะครับนะไม่ให้ฟรีๆนะครับนะต้องเอาถังน้ำมันมาแลกนะครับนะ ตอนนี้ เราก็ต้องขวดน้ำก่อนนะ ซ้อนเอาหาขวดน้ำก่อนนะครับนะ ขวดน้ำนะขวดน้ำนี่เราเข้าช็อปนะครับนะมันจะให้วันละ3ขวดนะครับนะ ขวดน้ำพร้อมน้ำนะ นี่เห็นไหมมันมีขวดน้ำพร้อมน้ำแล้วก็ปลากระป๋องนะ สำหรับ น้องหนูที่เล่นมานานเล่นมาเป็นอาทิตย์2อาทิตย์แล้วก็ยังหาไม่เจอก็ขวดน้ำก็หามาจากนี้นะครับนะเข้าใหม่นะ ดูใหม่นะ ด้านใต้สุดมันจะมีคำว่า shop นะ SHOP นี่นะครับนะเรากดเข้าไปปั๊บนี่แล้วก็ กล่องขาเข้านะกล่องขาเข้านะ ไม่ใช่ของเข้านะขาเข้านะ <laughs> นะ กดปั๊บปึ๊บมันก็จะมีขวดน้ำนะครับนะขวดน้ำโง่ๆนะครับนะถ้าน้องนี่หาขวดน้ำไม่ได้จริงๆก็ขอพี่ได้นะครับนะพี่ก็มีเยอะอยู่นะ พี่ก็ให้ฟรีๆนะครับนะเหมือนเดิมนะแจกเหมือนเดิมนะครับนะ ตอนนี้เราก็มีเพชรอยู่ 1,760นะครับนะ แล้วก็จะมาเปิดอาวุธนะ แต่เราจะไม่เปิดตอนนี้นะครับนะเราจะเก็บดองไว้ก่อนนะ แล้วก็จะเป็นตู้คราฟให้ทุกคนนะครับนะ ถ้าเราได้อาวุธปืนปั๊บนี่นะครับนะอาวุธปืนตัวนี้นะครับนะ M249 นะกับ ชุดตัวละคร ตัวนี้นะครับนะชุดอยู่ไหนเนาะ นี่นะชุดนินจานี่นะครับนะ ถ้าเราได้ชุดนินจา รองเท้าแล้วก็ กางเกงนะครับนะกับเสื้อ3ตัวนี้ถ้าเราได้ปั๊บนี่แล้วก็จะสร้างแคนนะครับนะสร้างแคนนะ จะสร้างแคนนะครับนะ แล้วก็ให้น้องๆพี่ๆเข้ามาได้เลยนะครับนะส่วนของพี่ก็จะผลิตให้นะแค่หาอุปกรณ์ที่ ใช้ในการสร้างไหมพี่นะพี่ก็จะสร้างให้เลยนะครับนะ ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับนะตอนนี้ยังไม่ได้นะ ถ้ามีปั๊บนี่น้องๆหนูๆก็หาพวกนี่นะครับนะ พวกสปริงอะไรพวกนี้พวกไทเทเนียมอะไรพวกนี้นะครับนะแผ่นไทเทเนียมอะไรพวกนี้ ไม่พี่นะครับนะพี่ก็จะสร้างให้นะ ส่วนกระเป๋านี่ก็เหมือนเดิมนะครับแจกเหมือนเดิมนะ พิมพ์เขียวกระเป๋านะครับนะใครที่ยังไม่ได้ก็ขอมาได้นะครับพิมพ์เขียวปืนก็เหมือนกันนะครับนะพิมพ์เขียวปืนพกนะ CZ75 นะครับนะก็ขอมาได้นะ MP5 ก็ขอมาได้นะครับนะ AK นี่ ก็ดูคลิปเก่าๆนะครับผมนะเอาที่หามาจากไหนนะก็ดูคลิปเก่าๆได้นะครับนะ ปืน AK นะครับตอนนี้มันเป็นของฟรีนะของฟรีที่เอาอยู่ในกิลนะครับนะเอาเหรียญกิลไปแลกนะครับประมาณ30ที่นะครับ ขวดน้ำนะวิธีหาต่อไปก็มีอยู่นะอ้าว ลืมนั่งนะครับนั่งไม่ทันนะถ้าสเต็ปคูณ3นี่ต้องนั่งอยู่ด้านหลังนะครับนะ นั่งอยู่ด้านหลังนะครับแต่ต้องใช้อาวุธ แรงๆหน่อยนะถ้าไม่แรงนี่ ก็ฟันไม่ตายนะครับครั้งเดียวก็ไม่ตายนะ ครั้งเดียวก็ไม่ตายนะดูดิปึ๊บ แล้วก็ฆ่าพวกนี้นะครับนะฆ่าพวกซอมบี้พวกนี้นะ เราฆ่าซอมบี้พวกนี้นะ ฆ่าพวกนี้ไปเพื่อหาขวดน้ำนะครับนะแต่ถ้า อยากจะได้จริงๆก็ขอพี่มาก็ได้นะครับนะพี่มีเยอะอยู่นะ ขวดน้ำพร้อมน้ำนะครับนะพร้อมน้ำเลยนะไม่ใช่ให้ขวดอย่างเดียวนะให้พร้อมน้ำเลยนะ น้องหนูหนูก็ไม่ต้องไปหานะครับนะของที่หาไม่ได้เดี๋ยวพี่ก็หาให้นะ ของไหนที่ไม่ได้ก็พี่หาให้นะ น้องก็ไม่ต้องหาให้มันยุ่งยากนะครับนะ ง่ายๆนะง่ายๆนะง่ายๆนิดเดียว ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นิดหน่อยนะก็ใครที่ชอบก็ติดตามนะใครที่ไม่ชอบ ก็ติดตามนะเหมือนเดิม <laughs> บายอาริกาโตโกเซมัสึจานะแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย